Deep in the shadows,
วันนี้ผมก็จะลองพาขับมาทางถนน กาญจนาภิเษกนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าลาดกระบังนะครับ ดูจากทำเลนี่มีห้างและก็แหล่งช้อปปิ้งมากมายนะครับ เรามาถึงเส้นลาดกระบังแล้วนะครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงบริเวณซอย ลาดกระบัง 1ก/16 นะครับ สังเกตเลยปั๊มคาวเทคไปได้นิดเดียวนะครับตรงนี้ พอเราเลี้ยวเข้ามาในซอยลาดกระบัง 1ก/16 นะครับก็จะเป็นทางเข้าของโครงการนะครับ ในทางเข้าเดียวกันจะมี2หมู่บ้านนะครับของ AP เช่นกันนะครับตรงบริเวณทางเข้าค่อนข้างร่มรื่นเขียวขจีมากนะครับมีการบริหารจัดการการดูแลที่ดีของนิติบุคคลที่นี่นะครับ นี่ก็จะข้ามคลองประเวศบุรีรมย์นะครับ ซึ่งเป็นคลองยาวเชื่อมลาดกระบังไปถึงคลองแสนแสบเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เข้ามาทางซ้ายมือจะเป็นบ้านเดี่ยวของ AP นะครับขวามือก็จะเป็น ทาวน์โฮมนะครับที่เราจะพาไปชมกัน เลี้ยวขวามาบริเวณทางเข้าเนี่ย ของเราจะเป็นแบบ Easy Pass นะครับก็จะคือมีระบบเซ็นเซอร์เข้าไปได้เลยส่วน ด้านขวาเนี่ยก็จะต้องแลกบัตรเป็น Visitor นะครับ เลี้ยวเข้ามาแล้วก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับเย็นๆก็จะมีการวิ่งออกกำลังกายเดินกันบริเวณนี้นะครับที่นี่ก็จะมีฟิตเนสสระว่ายน้ำครบถ้วนนะครับ
We should be equal, should be
เอาละครับวันนี้เราก็ มาถึงที่บ้านแล้วครับก็หลังจากได้มาเปิดบ้านบ่อยๆ วันนี้ก็ขออัดคลิปสั้นๆพาชมบรรยากาศบ้านนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่จอดรถหน้าบ้านนะครับก็จะจอดได้2คันนะครับจริงๆสามารถถอยเข้ามาได้ ตรงนี้1คันนี่1คันสามารถเดินตรงกลางได้สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า กันสาดเอาไว้บังแดดให้รถได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นมือจับเอาไว้หมุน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 เปิดปิดได้นะครับบางทีเรา ต้องการให้แดดส่องบ้านตรงนี้ ที่พื้นเนี่ยเราปูกระเบื้องใหม่ไปเลยลงดิน ลงทรายแล้วก็เทพื้นปรับพื้นใหม่ สูงขึ้นมาจากบ้านอื่นๆนะครับบ้านอื่นบางหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ายังมีรอยทรุดอยู่แล้วก็เดิมเนี่ยมันจะมีทรุดอยู่บ้างแต่นี้เราปรับพื้นใหม่หมดเลยนะครับค่อนข้าง มั่นคงปลอดภัยแล้วก็สวยงามด้วยครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะมีใบไม้ปลิวมาบ้างเพราะข้างบ้านจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ผมติดเป็นกล้องวงจรปิดสามารถดูผ่านมือถือได้นะครับไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตก็สะดวกเพื่อความปลอดภัยของเราเองใครมาบ้านใครมาได้รู้เข้ามาดูในบ้านกันบ้างนะครับในบ้านก็แปะกระเบื้องพื้นแกรนิโต้นะครับ สะอาดเรียบร้อยสีขาวสีออกครีมๆนิดนึงแล้วก็ลามินพูดผิด วอลเปเปอร์ติดใหม่หมดทั้งหลังนะครับติดใหม่หมดทั้งหลัง เข้ามาตัวบ้านก็จะประมาณนี้นะครับ คือ อันนี้เป็นมุม ตรงนี้วางตู้เย็นได้นะครับตู้เย็นได้สบายๆเลยตรงนี้เป็น top ครัว top ครัวทำอาหารมีตู้เก็บของแล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับที่เราต้องการบิวไว้เพื่อให้ ใช้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์โต๊ะเรียนหนังสือโต๊ะอะไรตรงนี้ก็จะวางโซฟาได้นะครับ จุดเด่นของบ้านหลังนี้อีกอย่างนึงก็คือ ลมผ่านตลอด นะฮะลมผ่านตลอด ครับเราก็เปิดประตูหลังเดี๋ยวเราเปิดประตูหลังทิ้งไว้นะครับปุ๊บ พามาดูหลังบ้านบ้าง หลังบ้านเราก็ก่อปิดไว้พื้นเทใหม่หมดนะครับแต่ว่าไม่ได้ก่อทึบนะครับเพื่อให้ลมแสงยังพอผ่านเข้ามาได้เรายังสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ นี่ก็จะมีปั๊มน้ำใหม่แล้วก็มีแท้งน้ำนะครับ มาดูห้องน้ำกันห้องน้ำก็ประมาณนี้ ปึ๊บตรงนี้เป็นส่วนอาบน้ำได้เผื่อมีแขกไปใครมาอาบน้ำแล้วก็ ตรงส่วนนี้ก็ ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรมาก ปึ๊บเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นสอง ปึ๊บ ลมผ่านตลอดนะครับไม่ได้เปิดแอร์ ปึ๊บ ขึ้นมาชั้นสองเราก็จะเห็น นี่เป็นห้องเล็ก ห้องเล็กห้องนี้เราทำเป็นห้องทำงานก็ได้ห้องประมาณนี้ นะฮะเราจะทำเป็นห้องทำงานห้องพระห้องเก็บของห้องดูหนังห้องร้องคาราโอเกะห้องฟิตเนสได้หมดเลย นี่ห้องที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นห้องที่สอง เราจะทำเป็นห้องนอนเล็กก็ได้ห้องนี้ ห้องตัวนี้จะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นะครับห้องเมื่อกี้เหมือนห้องพระก็มากกว่า นะครับ ก็ติดวอลเปเปอร์ใหม่หมดนะครับพื้นลามิเนตนะยังสภาพดีมาก สภาพดีมากมีลูกค้าหลายคนมาดูแล้วบอกว่า สภาพยังดีอยู่นะครับ พาไปดู ห้องน้ำห้องนี้มีประตู2บานนะครับ มีส่วนอาบน้ำมีกระจกชักโครกใหม่หมด แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร อ่างล้างหน้าก็ใหม่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับเรา รีโนเวทใหม่หมดเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยเสมือนได้บ้านมือหนึ่งไปเลยไม่ต้องมานั่งทำกันอีกอยู่ได้เลย นะครับมาดูห้องนอนใหญ่บ้าง ห้องนอนใหญ่นะครับของเราก็ จะประมาณนี้ นะฮะเข้ามา มีแสงมีอะไรเข้าตลอดตรงนี้เป็นกระจกบานใหญ่ ทำให้เราได้รับแสงแต่เสียงไม่มีเลยนะครับมีความกังวลอยู่บ้างบางทีจะเสียงดัง แต่นี่ก็เป็นเสียงกล้องรู้สึกว่าเก็บมิด ซีลค่อนข้างดีฮะห้องนี้ก็เป็น master bedroom wallpaper ใหม่ โคมไฟ ฝังฝ้า นะครับ ก็ประมาณนี้ เผื่อใครไม่มีโอกาสได้มาดูนะครับ ใครมีคำถามก็แจ้งมาได้เลยนะครับ มีประตูห้องน้ำนะครับนี่ประตูห้องน้ำอีกบาน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างแป๊บนึงก็ได้เวลาเหลือ นะฮะ นี่มีเขาเรียกว่าเครื่องดูดอากาศด้วยนะครับถ้าเราเปิดก็จะมีเครื่องดูดอากาศ ชุบ สภาพใหม่มาก เปิดไว้ให้แสงเข้าบ้างปึ๊บ นี่กัน ลองไปดูชั้นหนึ่งอีกทีนะฮะ ก็ตรงนี้นะฮะเป็นมุม เราตั้งใจให้เป็นมุม Family Room ห้องเล็กๆเอาไว้ทำการบ้านเผื่อมีลูกมานั่งทำการบ้านโต๊ะทานข้าวให้มีกิจกรรมร่วมกัน นะครับประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นมุม Living Room นะครับไม่มีอะไรมาก โอเค ลมผ่านตลอดนะครับพอเราเปิดประตูหลังบ้านปุ๊บก็จะเห็นลมผ่านตลอดไม่ร้อนเลย ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ โอเคขอบคุณครับ